สวัสดีครับ ผมเอกมังก้านะครับ จากเพจ Manga Garage นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับชุดสีนะครับของผมเองนั่นคือชุดสีสำหรับ พ่นล้อนะครับ Wheel Color Set ของผมนะครับ ก็จะบรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ ข้างในนะครับจะมีทั้งหมดสีทั้งหมดสี่เฉดสีนะครับ มีสี่ขวดนะครับ มาดูกัน ขวดเล็กๆนะครับห้ามิลลิลิตรนะครับ ห้ามิลลิลิตร นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ขวดแล้วก็ สี่เฉดสีนั่นเองนะครับ เป็นในโทนที่แบบว่าโทนสีทองแล้วก็ ทองไม่ไหม้ทองเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ออกเป็นในทองแดงเข้มๆนะครับออกแบบมาสำหรับ พ่นสีล้อนะครับ แล้วก็เป็นสีสำหรับ Airbrush นะครับ ใช้งานกับ Airbrush เหมาะกับการพ่นนะครับ เป็นสีอะคริลิกแลกเกอร์นะครับ ก็คือ ต้องใช้ทินเนอร์เป็นตัวทำละลายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยขวดนี้นะครับเป็น Pre Thinner หมายความว่าผมใส่ทินเนอร์มาแล้วนะครับแต่สามารถ เหยาะใส่ Airbrush แล้วก็พ่นได้เลย แต่จริงๆแล้วควรจะใช้ ทินเนอร์เจือจางด้วยนะครับ เพื่อ ให้การพ่นเนี่ยลื่นนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการประหยัดสีด้วยนะครับ เจือจางได้อีกนะครับ เห็นขวดเล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วพ่นได้หลายล้อนะครับ เพราะเราจะใช้ทินเนอร์นะครับ เป็นตัวเจือจางได้อีกทินเนอร์นะครับ สามารถใช้ทินเนอร์ที่มีอยู่ในท้องตลาดได้นะครับ เป็นทินเนอร์สำหรับ งานพ่น hobby thinner นะครับ แต่ผมก็แนะนำสูตรทินเนอร์ของเรานะครับ เป็นพรีเมียมทินเนอร์นะครับ ซึ่งเป็นสารเคมีตัวเดียวกันกับสีนะครับ เพื่อจะให้สีเนี่ยพ่นลื่นแล้วก็เม็ดสีเนี่ย smooth นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการพ่น แล้วก็การใช้งานสีของ ตัวเซตนี้นั่นเองนะครับ ไปดูกันครับ เพราะโทนสีนะครับออกเป็นทาง metallic เข้มๆนะครับ เป็นทองเป็นทองแดงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาล้อหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ หรือว่าล้อหนึ่งต่อหกสิบสี่แบบนี้นะครับ มาพ่นเนี่ยนะครับ เราควรรองพื้นด้วยสีดำก่อนนะครับ เป็นดำด้านหรือว่าดำ semi ก็ได้ แต่ในคลิปตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นดำด้านนะครับ จะพ่นรองพื้นลงบนตัวล้อก่อน โอเคนะครับ วิธีการนะครับ เราเพื่อให้จับล้อง่ายๆ เราใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย เสียบเข้าไปนะครับ เราจะได้ใช้มือจับข้างนี้นะครับ แล้วก็เอา airbrush พ่นเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้มือจับงี้ไปเลย มันก็จะเลอะเทอะได้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็หาที่วางนะครับ จะเป็นแท่นวางอย่างนี้นะครับ หรือใครไม่มีเนี่ยก็หาอะไรมาเสียบได้นะครับ เป็นโฟมยางอย่างนี้จิ้มเข้าไป เห็นไหมฮะ ก็เสียบได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่จริงๆแล้วใน กล่องของเราเนี่ยเป็นฟองน้ำข้างในนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีที่วางเนี่ย ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบลงไปได้เลย เห็นไหมครับ ก็เป็นที่ แท่นวางได้ด้วย โอเคนะครับ ครับผมเมื่อเตรียมล้อที่จะพ่นเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้สีดำ Flat Black นะครับ ของ เอส เอ็น พี นะครับ เป็นตัวรองพื้นนะครับ ก็จะ เหยาะลงไปใน Airbrush นะครับ สีตัวนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เราสามารถ เทใส่หรือว่าเหยาะใส่ลงไปในกรวย Airbrush แล้วก็ พ่นได้เลยนะครับ ผมเอาไปประมาณสัก สิบหยดก่อนนะครับ กะไว้ก่อน เดี๋ยวหมดเราค่อยเติมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองเทสพ่นดูนะครับ ลงบนกระดาษก่อนนะฮะ เห็นนะฮะ ออกมาค่อนข้างโอเคนะฮะ เห็นไหมครับ ก็แรงลมนะครับอยู่ประมาณ สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ ระยะในการพ่นนะครับ ระหว่างเนี่ย Airbrush กับตัวล้อเนี่ยก็ประมาณ ห้า เซน หก เซน ไม่เกิน สิบ เซนนะครับ แรงลมก็อยู่ที่ สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาเริ่มพ่นกันเลย นะครับ สีตัวนี้นะครับเป็นสี อะคริลิกแลกเกอร์นะครับ ถ้ายังไงในการพ่นนะครับ ใส่หน้ากากด้วยนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากกลิ่นนะครับ ตัวนี้คือเป็นล้อสีดำพลาสติกนะครับ แต่ว่ามันอาจจะดำ เป็นเนื้อพลาสติกนะครับ เราจะพ่น ให้มันสม่ำเสมอเป็นสีเดียวกัน นั่นก็คือเป็นสีดำ แบบแบล็กนะครับ เนี่ย นี่ครับ แค่นี้แหละครับ รองพื้นง่ายๆนะฮะ เป็นสีดำ โอเค เดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อพลาสติกเหมือนกันนะครับ จากเนื้อพลาสติกจะเป็น เนื้อพลาสติกสีออกเทานะครับ เราก็จะพ่นสีดำไปก่อนนะฮะ สีสูตรใหม่ของของทางเรานะครับ ไม่กัดพลาสติกนะครับ พ่นได้เลยนะฮะ การพ่นนะครับก็คือจะพ่นลงไปในในวงล้อนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะ วนรอบอย่างนี้นะครับเพราะมันเป็นเป็นวงล้ออย่างเงี้ยสีมันจะได้ไปกระทบอยู่ในขอบของตัวล้อด้วย นะครับก็คือพ่นแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดอยู่จุดเดียวนะครับ นี่ครับผมจะ พ่นขอบนอก นะครับแล้วก็หมุน ไม้ไปด้วยเสร็จแล้วพลิกมาข้างในนะครับแล้วก็ขอบในแล้วก็หมุน นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนพยายามหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมเมื่อเราพ่นรองพื้นสีดำนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทิ้งตัวนี้ไว้นะครับเพื่อให้สีดำเนี่ยเซตตัวประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับหรือถ้าจะให้แห้งเร็วนะครับก็ใช้ไดร์เป่าหรือว่าตากแดดไว้ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาสู่ขั้นตอนต่อไปครับเมื่อ สีดำเซตตัวเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาพ่นสีของของล้อกันนะครับอันนี้ผมเลือก สี Dark Gold นะครับตัวนี้นะครับสีก็จะให้ออกเป็นสีทองที่แบบเข้มๆนะครับลองหมุนดูนะฮะ นะครับก็จะโทนนี้นะครับแต่จริงแล้วเราเราดูจากสีจากขวดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูจากสีจากที่เราพ่นออกไปนะครับก่อนใช้งานนะครับก็เขย่านานๆนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วเราจะใช้ควบคู่กับทินเนอร์นะครับผมใช้ ทินเนอร์สูตรนี้ครับพรีเมียมทินเนอร์นะครับผมแบ่งใส่ขวดเล็กมานะครับเพื่อที่จะได้หยดได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับเราจะ เหยาะทินเนอร์ลงไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้การเจือจางนะครับ นะครับผม เหยาะทินเนอร์นะครับลงไปสี่หยดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ เสร็จแล้วนะครับก็ตามด้วยสีที่เราใช้นะครับ หยดลงไปสามหยดนะฮะ หนึ่ง สอง สามนะครับสูตรนี้นะครับจะสำหรับสี่ล้อเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดฝาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมออกแบบมานะครับเป็นเมทัลลิกที่ เม็ดเล็กนะครับแล้วก็เพื่อให้ประหยัดนะครับไม่ได้ให้พ่นแบบห่างๆไกลๆเราจะพ่นแบบจ่อเลยนะครับพอเหยาะลงไปแล้วนะครับอย่างนี้นะครับก็ กลั้วสีให้เข้ากันนะครับผมใช้จุกตรงนี้ปิดนะฮะ นะฮะ มันจะ mix ลงไปนะครับ แนะนำว่าเหยาะทินเนอร์ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยสี นะครับแล้วก็กลั้วสีนะครับมันจะ mix กันข้างในนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีปอกตัวนี้นะครับก็หมุนเกลียวนะครับแคปนอกนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะ mix กันอย่างนี้มันจะกลั้วแล้วก็ดึงทินเนอร์ดึงสีให้เข้ากันนะครับ โอเคนะครับแล้วก็กำหนดลมนะครับไว้ที่ แปด พี เอส ไอ นะครับค่อนข้างต่ำมากนะครับ เห็นไหมฮะก็ยังพ่นออกเห็นไหมฮะ ประมาณนี้โอเคนี้เราจะมาพ่นกับล้อแล้วนะครับวิธีการก็คือ พ่นลงไปเลยนะครับตรงๆแล้วก็แต่งขอบแค่นี้เองนะครับตรงๆ แต่งขอบก็เป็นอันเสร็จนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลย พ่นตรงๆนะครับแต่งขอบ นะครับแค่นี้เอง เห็นไหมฮะ โอเคอันต่อไปนะครับรวมๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บดีเทลอีกทีนะฮะ พ่นตรงๆนะครับระยะประมาณนี้จ่อได้เลยห้าเซน นะครับ ตรงๆปุ๊บแล้วก็หมุน นะฮะ แต่งขอบ ไม่เปลืองสีด้วยนะครับ ตรงๆปุ๊บ แต่งขอบเหมือนเดิม หมุนไม้ไปด้วยนะฮะ โอเคนะครับทีนี้รอบแรกเสร็จไปแล้วเรามาเช็คกันว่าคุณโอเคหรือยังนะฮะ เห็นไหมฮะ ทีนี้เนี่ยตรงบริเวณวงนอกเนี่ยยังไงเราก็ต้องใส่ยางอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่พ่นหรือบางคนอาจจะพ่นก็ได้นะครับแต่ก็ต้องคือเก็บ ตรง ตรงวงล้อให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเก็บข้างนอกเพื่อสีมันจะได้เหลือนะครับ นะฮะใส่ยางเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาเก็บอีกรอบนึงเพราะว่าเนี่ยพ่นไปไม่กี่รอบเนี่ย เห็นไหมฮะสามหยด กับทินเนอร์สี่หยดยังเหลืออยู่เลยสี คือแบบ พูดง่ายๆคือเห็นว่าขวดนิดเดียวอ่ะ แต่จริงๆแล้วใช้คุ้มมากนะฮะ เป็นอันเรียบร้อยครับ ผมเดี๋ยวอีกเซตหนึ่งนะครับผมจะใช้สี Matte Bronze นั่นเองนะครับจะเป็น ทองเข้มๆที่ออกมาในโทน แบบ feel แบบด้านๆสีด้านๆนั่นเองนะครับก็เขย่าเหมือนเดิมนะครับสูตรเดิมครับก็คือใช้ทินเนอร์ สี่หยดแล้วก็สีสีสามหยดนะครับ ใส่ทินเนอร์ลงไปสี่หยดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็สีตามด้วยสามหยด นะครับ หนึ่ง สอง สามโอเค เสร็จแล้วนะครับก็ กลั้วสีให้เข้ากันนะครับ โอเคครับผม เสร็จแล้วก็ เทสลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นก่อนนะครับ โทนสีก็ออกมาโอเค โอเคนะครับแรงลมเหมือนเดิมนะครับ แปด พี เอส ไอ นะครับพ่นระยะ ห้า เซนนะครับ กดลงไปตรงกลางก่อน นะฮะ นี่ครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับ ทั้งสองเซตเนี่ยนะครับ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็เซตตัวแล้ว แล้วก็สามารถจับได้นะครับ ถ้ามีแดดก็ตากแดดไว้นะครับ หรือว่าใช้ ไดร์เป่าเพื่อเร่งให้แห้งนะครับ แต่สีพวกนี้เป็นสีแห้งไวอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า มันจะไม่มีเกล็ดเมทัลลิกนะครับ เรามันจะ แบบเม็ดเล็กมาก แล้วเรามองดู ตัวเม็ดสีกับสเกลของล้อเนี่ย คือมันจะไปด้วยกันได้นะครับ คือมันจะสมจริงนะครับ แล้วก็พ่นง่าย ใช้แรงลมต่ำนะครับ ไม่เปลืองสีนะครับ พอเราใช้แรงลมต่ำเนี่ย ทำให้เราสามารถใช้ Airbrush ได้ทุกประเภท หมายความว่า Airbrush ในราคาที่ถูกๆ ที่มัน flow สีได้ไม่ไม่ไม่แรงมากเท่า Airbrush ราคาแพงๆ ที่มันมีช่อง flow สีได้แรงกว่าอย่างเงี้ยนะครับ สีนี้ก็สามารถพ่นออกมาได้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับหัว Airbrush ที่มีขนาด ศูนย์จุดสาม ขึ้นไปก็พ่นออกนะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยพ่นสบายเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดสีด้วยนะครับ เราเจือเจือจางด้วยทินเนอร์เข้าไปอีก ก็ ใช้พ่นเก็บไว้ได้อีกหลายล้อเลยนะครับ ยังไงนะครับก็ขอฝากสีเซตนี้ไว้นะครับสำหรับ สายพ่นสายโม custom นะครับ หรือว่า คนที่สร้างล้อนะครับด้วย ทรี ดี Print เนี่ยออกมาจำหน่ายนะครับ จะได้ขายงานได้สวยๆนะครับ มีสีเอาไว้ทำสีล้อได้ สมจริงนะครับ อันนี้จะเป็นเซต A นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพราะเราจะออก เฉดสีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ต่อไปแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ